เอาตอนนี้ก็ <coughs> เริ่มแล้วครับ ทีมงาน ตัดใบข้าวนะครับ ดูหญ้าเยอะมากครับ ถ้าไม่ตัดนี่ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ ภารกิจของ เรานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูทีมงาน รับจ้างตัด ตัดข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ เดินทางมาถึงบริเวณแปลงนาที่ จะต้อง ตัดข้าวดีดนะครับ ทำไมถึงตัดข้าวดีดนะครับ เดี๋ยว จะบอกเหตุผลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมพามาดูทีมงานก่อนครับผม นะเดี๋ยวพามาดูทีมงานก่อน ตอนนี้ทีมงานก็มาถึงแล้ว อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ <laughs> ทีมงาน ตัดใบข้าวนะครับ นี่ครับผม นี่ ช่วงฤดูการ ทำนานะครับผม หลังจากที่ เอ่อ ทำการ ปลูกต้นข้าวได้สักระยะหนึ่งครับ ฝนมาน้ำมาเนี่ยก็พี่น้อง ทุกคนก็ต่างคนต่างก็ ดูแล พืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ต้นข้าวที่ที่ตัดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม กำลังฮิตกันเลยครับ ในเขตแถวบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษนี่ ฮิตการ ตัดยอดข้าวครับ เพื่อที่จะ ให้ ต้นข้าวได้ผลัดใบมาใหม่ครับ แล้วก็หญ้าที่มากับต้นข้าวเนี่ยก็จะได้ตายไปด้วยนะครับผม แล้วก็จะสวยงามนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ ตัดได้ประมาณ อ่าสองวันนะครับ สองวัน ต้นข้าวก็จะ ดีดออกมาครับ แล้วก็จะไม่มี ไม่มีหญ้าขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็จะไม่มีหญ้าขึ้นนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับผม ต้นข้าวก็จะเริ่ม ผลิใบออกมาใหม่นะครับ สังเกตได้ว่าหญ้าจะไม่ค่อยมีแล้วก็ใบก็จะน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นข้อดีใน เรื่องของ เจอพายุฝนหรือว่าพายุลมข้าวจะไม่ค่อยล้มนะครับผม ใบจะน้อยนะครับแล้วก็จะ ออกผลผลิตดีนะครับผมลูกดกนะครับ นี่คือ เปรียบเทียบว่าระหว่าง ที่กำลังตัดแล้วก็ที่ตัดแล้วครับ มันจะดูบางๆครับบางๆนะครับ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ แนวคิดนะครับ แนวคิดทฤษฎีใหม่ของ เกษตรกรนะครับผม นี่ครับ นี่ สวยเลยทีเดียวครับผม เอาเดี๋ยวมาดูทีมงานหน่อย แม่ กำลัง <laughs> รับเลย
ริกบอลเลยเว้ย อยากโรได้
โอ้ อันนี้รับเพื่อความคมใช่ไหมลุง อ๋อนี่ครับ
ครับของเทเลย
นี่รู้สึกว่า ไอ้ทีมงานนี่จะมาเกือบทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ย
มีมีมีที่ไม่ใช่หมู่บ้านเขามีคนเดียวมีผมคนเดียว
เอ๊ะ นี่นะ
อยู่นี่
พี่อยู่ด้วยบ้านนี่ใช่ไหมเนี่ย
อยู่บ้านนี่แหละ
เออ
นี่โอ้ยนี่มาเลยนี่
โอ้โห นี่
โอ้
เอาชื่อทีมงานอะไรพี่
งานตานะ
ทีมงาน
ทีมงานเป็นไง
เสีย เสียครับเสีย
เดิม
อยู่บ้านน้องแต้ครับชุดเดิมครับเคยรีวิวไปแล้ว คลิปหนึ่งนะครับผมนะ ตอนนี้ก็โอ้
ใส่เพื่อช่วยด้วยใครบริการใคร
นี่ใครสนใจครับอยู่แถว กระสัง
ใครก็ได้
อ่ากระสังอำเภอกระสัง บุรีรัมย์นะครับก็ <coughs> ติดต่อกันได้ครับผม นี่ เอาเครื่องตัดหญ้านี่แหละครับ นี่ ถ้าแถวภาคกลางนี่ก็จะมีอ่าเป็นเขาเรียกว่ารถ ล้อแท็กครับ วิ่งตัดเลยครับ คล้ายๆรถรถเกี่ยวครับแต่ว่าแถวบ้านเรานี่ประยุกต์ใช้ครับ เอาทีมงานนั่นแหละ ประมาณ โอ้เกือบ
สบายสบาย
เกือบสิบกว่าคนนะครับผม นี่ เอ เอฟ ซี สนเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องตัด ยอดข้าวเพื่ออะไรฮะ
ให้ใบมันรอดให้ใบมันรัดใหม่
ไปรัดใหม่เนาะทำ
ก็เหมือนข้าวเราปักดำใช่ไหม
เออ
ปึ๊บถ้าเราตัดใบมันจะแตก
อ่า
อันนี้มันก็แตกเหมือนกัน
แตกมาแต่ว่าแล้วหญ้าล่ะ
หญ้ามัน หญ้าก็หายไปด้วย
หญ้าก็หายด้วยเนาะ
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อ แล้วแล้วผลผลิตล่ะ
ผลผลิตดีกว่าดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมเนาะ
ต้นมันไม่รก
ต้นไม่ค่อยรก
ข้าวมันจะหน่วยกว่า
นี่ครับ อืมนี่ เอ่อนี่ได้ผลจริงเนาะตัดมากี่ปีแล้วครับนี่
หลายปีเลยเป็นสิบเลยมั้ง
แสดงว่า
ตั้งแต่เครื่องออกใหม่ๆ
นี่ครับ นี่ครับนี่จะไปไปเริ่มจากนู่นมาไหมหรือไล่จากนี่ไป
ร่วง
ในมาจากข้างในด้วย
เนี่ยตรงเนี่ยไปสุดเลยแล้วก็มีมีไอ้ยื่นมานาเดียวนั่นแหละ อ่านาเดียวนั่นแหละ
ตัวใช่ไหม
ครับ
ฮะ เออเล่นไปแล้ว
อ่า
จากปีเสยน้องเมน
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนั้นเห็นเดี๋ยวที่ยารกๆนั่นแหละ
เยี่ยมจะลุยกัดอยู่อ่ะ
อ่า
หน่อยหนึ่งวะนะ
นี่ครับ ตอนนี้ทีมงาน พร้อมแล้วครับเดี๋ยวจะ พาไปดูนะครับ นี่ครับ อันนี้นาผมเองครับสิบไร่
ยาน้ำแข็งมานะ
นะ สิบไร่
ผมนี่แว่นรา แว่นรา
โดยมากจะเป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะเอ้ย
พี่น้อง
อ่าสองทีสองสองจังหวะนะครับ
แว่นรา
ใช้ น้ำมันเก้าห้าผสมสองที นะครับ
แล้วเป็ดหมดอ่ะ
ก็อบอุ่นครับผม ตัดหลายคนนี่ สิบไร่นี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับนี่ ไม่เกินสองชั่วโมงครับนี่ เอาใคร ใครอยากจะไป รับจ้างครับคิดไร่เท่าไหร่ครับ
สองร้อย
ไร่ละสองร้อยนะเอาใคร อยากจะต่อยอดนะครับเอาเป็นทุนนะครับลอง ลองตัดดูครับผม ไร่ละสองร้อยบาทนะครับผมก็ ถือว่าว่างเว้นจากการทำนาของตัวเองก็ รับจ้างครับผม รับจ้างหว่านปุ๋ยด้วยเปล่า
ทุกอย่าง
หว่านปุ๋ยด้วย
ใช่
โอ้โห
ยางที่ขวางหน้าฉีดยาหวานปุ๋ยหมด
ชนชนดะเลย
ฉีดฉีดยาพ่นยาหว่านปุ๋ยเกี่ยวข้าวด้วย
หวานข้าวหวานไรเรียบร้อยทั้งหมดนั่นแหละ
นี่ครับผม เอาเดี๋ยว เอฟ ซี พี่น้องท่านใดชมอยู่ก็เดี๋ยว อ่าสนใจก็อยู่ใกล้ๆกันก็เรียกใช้กันได้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูครับ เราจะตามไปดูทางโน้นนะครับ ไปดูว่าเขาตัดกัน ระดับไหนครับผม เอาตอนนี้ก็ <coughs> เริ่มแล้วครับ ทีมงาน ตัดใบข้าวนะครับ ดูหญ้าเยอะมากครับถ้าไม่ตัดนี่ ถ้าตัดแล้วข้าวก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับมันจะดูแล้วมันสวยนะครับสวย ผลผลิตก็ดีครับเต้ อันนี้ก็ไม่ต้อง เอาครับผม ประมาณสิบเครื่องครับ
เย่น้องมากัน มากัน
อะไรกันเฮ้ยมากัดเต้
กันนี่น่าจะไป
โอ้ สนั่นทุ่งครับ <laughs> อ้าว แป๊บเดียวครับผม สิบไร่นี่ใช้เวลา สองชั่วโมงก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลยครับผม อ่ะ ลุยกันไปครับพี่น้อง เอา ยังไงก็ อ่าฝากทีมงาน อ่าพี่น้องชาวเกษตรกรด้วยครับอ่า ดูหญ้าครับเยอะมากนะครับ ไม่ตัดเนี่ยไม่ได้ครับ ตัดอย่างนี้เลยครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวสิบไร่ นี่ครับ อ่า แทบจะไม่ต้องใช้แรงงานเครื่องจักรครับผม ใช้แรงงานคนนะครับ เอา คลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทีมงานด้วยครับที่มา ช่วยกัน ตัดยอดข้าวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ